Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว บาดแผลจากมิตรแท้ดีกว่าจูบของศัตรู สุภาษิตบทที่ 27 ข้อ 6 บาดแผลที่มิตรทำก็ด้วยเจตนาดี แต่การจูบของศัตรูนั้นมากเกินความจริง ทุกคนมีมิตรแท้และศัตรู มิตรแท้มีน้อยคน แต่ศัตรูนั้นมีมากมาย เมื่อเราพบคนที่เป็นมิตรแท้ให้เรารักษาไว้ให้ดี คนที่เป็นมิตรแท้จะสะท้อนข้อบกพร่อง หรือสิ่งที่ไม่ดีของเราอย่างตรงไปตรงมา แม้คำพูดและการตักเตือนของมิตรแท้จะทำให้เราบาดเจ็บหรือเจ็บปวด แต่เป็นบาดแผลที่จะรักษาเนื้อร้ายของเราให้หายดี คนที่มีมิตรแท้จึงทำให้ชีวิตของเขาได้รับการแก้ไข เยียวยา รักษา และเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ดูเหมือนเป็นมิตรของเรา แต่แท้จริงเขาคือศัตรูที่ขัดขวางทำลายชีวิตของเรา คนเหล่านี้มีอยู่มากมายรายล้อมเรา พร้อมที่จะแสดงจูบให้กับเรา พูดจาดีกับเรา ทำตามใจเรา สนุกสนานกับเรา เลี้ยงอาหารเรา และพร้อมที่จะเห็นด้วยกับเราทุกอย่าง แม้เราทำสิ่งที่ผิดก็ตาม จูบของคนเหล่านี้เป็นยาพิษที่คอยทำร้ายชีวิตเราให้ตกต่ำ หลงผิด และพินาศในที่สุด เมื่อเราไม่มีอะไรสำหรับพวกเขาอีกแล้ว เขาก็จะสำแดงตัวที่แท้จริงออกมา ปากที่เคยจูบเราก็กลายเป็นปากที่เชือดเฉือนจิตใจของเรา วันนี้เราต้องแยกแยะว่าใครคือมิตรแท้ที่เรามี และใครคือศัตรูที่จูบเราอยู่ เพราะมิตรแท้จะปกป้อง ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน อยู่เคียงข้างเรา แม้ในยามที่ยากลำบาก ชีวิตของเราจะไม่ตกต่ำ และตรอมตมในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ